ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Farmbook ได้ทั้งระบบ Android และ iOS โดยพิมพ์คำว่า Farmbook แล้วทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน จากนั้นเปิดแอปพลิเคชัน Farmbook โดยใช้รหัสทะเบียนเกษตรกรจากสมุดเขียวจำนวน 12 หลักเป็นทั้ง user และรหัสผ่านเข้าระบบ จากนั้นเลือกแจ้งปรับปรุงทะเบียนแล้วเลือกแจ้งปลูกระบบจะแสดงข้อมูลที่เคยขึ้นทะเบียนไว้ เราสามารถแจ้งปรับปรุงข้อมูลได้ในแปลงที่เคยแจ้งไว้ในปีที่ผ่านมาเลือกแปลงที่จะทำการปรับปรุงข้อมูลทำการใส่ข้อมูลโดยจะสามารถปรับปรุงได้ในพืชชนิดเดิม มีพื้นที่ปลูกเท่าเดิมหรือลดลงเท่านั้น เลือกชนิดพืชที่ปลูก เลือกพันธุ์ เลือกวันที่ปลูกโดยจะอยู่ในช่วงอายุ 15-60 วันจากวันที่แจ้งข้อมูล ถ้าเลยระยะเวลาที่กำหนดจะไม่สามารถแจ้งปรับปรุงข้อมูลได้ เลือกวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว เลือกเนื้อที่ปลูกโดยจะต้องเท่าเดิมหรือลดลงจากเดิม ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับ เลือกประเภทเกษตรกรรม บันทึกการแจ้งปลูก กลับไปที่หน้าแรก เข้าไปติดตามผลดูผลการปรับปรุง หากข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ โดยเลือกเครื่องหมายรูปดินสอ แล้วทำการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง จากนั้นให้ทำการถ่ายภาพแปลงเพื่อยืนยันการเพาะปลูก ทำการเลือกแปลงที่จะถ่ายรูป เลือกถ่ายภาพแปลง เลือกกล้องถ่ายรูป อนุญาตให้เปิดตำแหน่ง ถ่ายภาพแปลง เลือกถ่ายภาพแปลงต่อไป เพียงเท่านี้ก็เป็นการแจ้งปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook เสร็จเรียบร้อย จากนั้นให้รอเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอนำใบแจ้งผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปติดประกาศในหมู่บ้านตามที่ตั้งแปลง